ถึงแล้วนี่เลยบ้านเติมสุข เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ โอ้โห ดีไซน์น่านั่งจริงร้านนี้ คุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมก่อนนะครับวันนี้เราพามาที่สวนที่อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ
นี่เป็นคาเฟ่ชื่อว่าบ้านเติมสุข มีการแบ่งสวนออกเป็นสองโซนด้วยกัน ก็คือโซนหน้าร้านและก็โซนในร้าน ออกแบบโดยคุณโจ้นะครับ
ครับ
คนสวน Landscape Design นั่นเองสวัสดีครับโจ้ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
การออกแบบในโซนแรกนี้เนี่ยได้รับโจทย์จากลูกค้ายังไงและพื้นที่เดิมมันเป็นยังไงอะโจ้
พื้นที่เดิมจะเป็นโล่งเลยครับทั้งอาคารมีอาคารเดียวไม่มีต้นไม้เลยสักต้นครับพี่โบพี่ก็อยากได้ใช้งานง่าย
ครับ ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็มีต้นไม้บ้างแต่ก็ดูแลง่ายด้วยอะไรเงี้ยครับพี่โบแล้วก็มีความชอบส่วนตัวคือพี่เขาอยากได้ต้นประธานหนึ่งต้นแล้วก็มีชื่อแบบมงคลหน่อยครับ
อืม ครับ นั่นก็เป็นที่มาของต้นมั่งมีที่อยู่ด้านหลังของเรา
ดังนั้นเราก็ต้องหาตำแหน่งที่ให้เข้ากับตัวอาคารแล้วก็มีเฉดของเงาอะครับไปที่ผนังเนี่ยจะมีความ
อ๋อมันก็จะมีลวดลายขึ้นอยู่กับตามช่วงเวลาว่าช่วงเวลาบ่ายกี่โมงมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเงา
feel อีกแบบหนึ่ง ใช่ใช่ครับ
มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แล้วทุกจุดที่เราเห็นอยู่เนี่ยด้วยความที่มันเป็นงาน hardscape กระบะทุกอย่างก็เป็น
ครับ
hardscape หมดเลย ก็เลยทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างเช่นตรงนี้ สมมุติว่าผู้ชมมาที่ร้านนี้เนี่ยสั่งกาแฟสั่งอะไรปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะมานั่งชิลกันตรงนี้ได้ ใช้งานได้แบบเต็มที่จริงๆตั้งแต่ด้านหน้าจนไปถึงตรงนี้
ครับ ครับ
ฝั่งนู้นก็สามารถนั่งเล่นได้หรือแม้กระทั่งตรงใต้ต้นมั่งมีเนี่ย
ครับ
ก็นั่งเล่นได้เหมือนกัน
พอเป็นกระบะอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ถูกใช้งานครับเราจะทำให้เป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานไปด้วยเราทำเป็นที่นั่งด้วยแล้วก็
ครับ อืม
มีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรมาตั้งได้นั่งถ่ายรูปได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ คือถ้ามาที่ร้านนี้อย่างที่บอกว่าเขามีโซนสวนอยู่สองจุดหน้าร้านกับในร้านนะครับพันไม้ต่างๆที่เห็นเนี่ยจะแตกต่างกันเลย
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับ
อย่างด้านหน้าเนี่ยความฝอยความใบละเอียดกว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ
ความตั้งใจให้อารมณ์ความรู้สึกของคนที่มาที่ร้านนี้กับโซนด้านหน้าเนี่ยโจตั้งใจยังไง
ส่วนที่พี่เขาต้องการเป็น tropical ด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยด้านหน้าเนี่ยเป็นความจำกัดเรื่องของแดดดังนั้นเราต้องเลือกที่เป็นไม้ดอกแล้วก็ไม้ทนแดดในการออกแบบด้วยความเป็น
ครับ อืม
tropical ดังนั้นเราเลือกการจัดวางให้เป็นเหมือนคล้ายๆป่าก็จะมีความประทานสูงต่ำใช่ใช่ครับแล้วก็ให้มีสีดอกที่มันหลากหลายไม่ได้ถูกเป็นจัดเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อืมเหมือนไม่ตั้งใจ ครับ สวนวันนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้ลิงก์กับบ้านของคุณผู้ชมเองนะครับ เพราะว่าสวนที่เราพามาดูวันนี้ถึงแม้จะเป็นคาเฟ่แต่เป็นสวนที่มีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปและผมว่าบ้านของคุณผู้ชมเนี่ยสามารถลิงก์เอาไอเดียของสวนนี้เนี่ยไปปรับใช้ที่บ้านของคุณได้เลย
ครับ ครับ ครับ
เราเห็นที่มาของเสียงน้ำตกและพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือสวนโซนที่สองของร้านบ้านเติมสุขตรงนี้คุณผู้ชมครับกำแพงมาถึงตัวชานบ้านเนี่ยมีระยะประมาณหนึ่งไม่ได้ใหญ่โตมาก
ครับ
ก็ให้ลิงก์กับบ้านของคุณผู้ชมได้เลย
ครับ
การออกแบบโซนนี้เป็นยังไงครับพี่โจ
โจ้ได้มาดูพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่โล่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับไม่มีต้นไม้ทั้งโดยรอบแล้วก็ในพื้นที่จะไม่มีต้นไม้เดิมอยู่เลยแล้วก็ดูเรื่องของทิศทางแดดด้วยที่ร้านหันหน้าเข้าทิศตะวันออก
ครับ หน้าร้านจะเป็นตะวันออกใช่ว่าหลังร้านตกอันนี้เหนือด้านนี้ใต้
ใช่ครับ ครับ
โอเค
ครับ
แดดก็จะอ้อมมาอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ ทีนี้พื้นที่เราก็ดูอาคารครับเราวิเคราะห์ว่าในอาคารนี้มีทั้งเฉลียงพื้นด้านหน้าดังนั้นการออกแบบต้องให้สอดคล้องกันทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของการใช้งานครับ เริ่มต้นจากการวางโครงสร้าง หัวน้ำตกจะตั้งตรงไหน เรื่องบ่อกรองและการนั่งของพี่ๆลูกค้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ แล้วในเรื่องของพวกพันไม้อะไรต่างๆ หรือว่าข้อจำกัดในการปลูกต้นไม้ที่เนี่ยมันมีไหมครับพี่โจ
พื้นที่ตรงเนี้ยครับค่อนข้างติดกับทะเลจะมีปัญหาเรื่องของลมแรง แล้วก็ความเค็มของอากาศที่จะเข้ามาได้
ข้อจำกัดตรงนี้มันส่งผลกับต้นไม้ยังไง
การใช้ต้นไม้ใหญ่นะครับ ถ้าเราใช้ต้นไม้มากๆเนี่ยต้องมีการค้ำก็เรื่องของการอยู่ในพื้นที่แบบเค็มได้
ครับ
หรือว่าลมแรงๆได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ เป็นเรื่องของความชื้นความเค็มของอากาศด้วย
ใช่ครับ
ถ้ามันเจออากาศที่มันมีความเค็มมากๆแบบเนี้ยมันส่งผลกับต้นไม้ยังไง
ครับ เป็นโรคง่าย แล้วก็ความแกน
อ๋อเหรอครับ แนวน้ำตกที่จะเป็นบรรยากาศที่คุณผู้ชมหรือว่าแขกที่มาพักจะได้รับการวางน้ำตกการเลือกหินมาใช้เนี่ยดีไซน์ยังไงกับน้ำตกเส้นนี้ครับ
ต้องดูเรื่องของเสียงดังเกินไปก็จะมีผลในการคุยกันในร้านอะไรเงี้ยครับ ให้เกิดความสบายใจได้มากที่สุด
เออ
การจัดวางเหมือนกันครับผมด้วยที่ความเป็นบ้านครอบครัว ดังนั้นคนที่มาก็จะกลายกลุ่มครอบครัวมีเด็กใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้นเราก็ต้องมีกำหนดความลึกของลำธารของบ่อที่ต้องปลอดภัยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีการจัดวางหินที่ไม่เป็นอันตราย
อา ครับผม อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีการควบคุมโซนให้ลูกค้าอ่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาใช้งานได้ง่าย
ครับ
ไม่เกิดความวุ่นวาย ดังนั้นสวนจะต้องแบบมีความเรียบ
แล้วพันไม้ที่เลือกมาใช้ที่บอกมันสามารถสู้อากาศของชลบุรีได้
ครับ ครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นพืชที่อยู่แนวต่ำเนี่ยเราก็จะควบคุมได้ง่ายหน่อยด้วยที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันอยู่สูงใช่ไหมครับเรื่องลมจะแรงก็จะไม่ค่อยปลอดภัยดังนั้นเราต้องเลือกทรงที่แบบไม่ใหญ่มาก
อืม ครับ ไม้พุ่มเตี้ย
เป็นกออะไรเงี้ยครับ และส่วนไม้ที่เป็นพุ่มเตี้ยเนี่ยเราก็เลือกที่ดูแลง่ายเป็นหลัก
เฟิร์นเสียเยอะเนาะที่เราเห็นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ที่แบบว่าอ่าพี่เจ้าของดูแลได้ง่ายด้วยส่วนใหญ่การจัดวางเรื่องต้นไม้อะครับโจ้จำลองมาจากในป่าดิบ
ครับ ครับ
ด้วยความป่าดิบจะมีการขึ้นแทรกเยอะใช่ไหมครับ
อา
แล้วก็เป็นไม้พุ่มเตี้ยเป็นแนวราบเลยดังนั้นการเลือกฟอร์มของโจ้จะเป็นกอ
ครับ อืม ครับ
เพื่อให้เป็นเส้นที่เยอะที่สุด
อ๋อ
ขึ้นมา จะไม่ให้ดูว่าต้นไหนใหญ่โดดโดดขึ้นมานี่จะแบบดูรู้สึกไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ
ครับ มีใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศดีๆแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปนั่งนะครับใช้ชีวิตเหมือนเป็นลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของร้านกันบ้างดีกว่าว่าได้อารมณ์แบบ
ครับ
homey ขนาดไหนไปพี่โจ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านบ้านเติมสุขแล้วนะครับพี่กรีนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เราไล่เดินมาทุกซอกทุกมุมเลยมันเป็นบรรยากาศ homey เหมือนอยู่บ้านมากเลยพี่กรีน
ใช่ค่ะพี่โบ
นะครับถามพี่กรีนแล้วว่าสวนนี้หลังจากที่โจ้เขาเนรมิตเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันถูกใจเจ้าของร้านขนาดไหน
ถูกใจมากค่ะ ถูกใจมาก เพราะว่าด้วยความตั้งใจอะค่ะ อยากให้แขกที่มาที่ร้าน
ครับ
เหมือนกลับมาเที่ยวที่บ้าน
หลังจากที่สวนนี้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วมีน้ำตกมีพื้นที่ให้เราทำกิจกรรมได้หลากหลายเลยอะสมาชิกน้องๆลูกๆของพี่กรีนเนี่ยเขาชอบสวนนี้ยังไงบ้างอะครับ
ก็เฝ้ารอเวลากลับบ้านค่ะ ก็จะวิ่งมาที่นี่ก่อนที่แรก
ครับ มาเล่นที่นี่เลย
ใช่ค่ะ
และอย่างลูกค้าที่เขามาใช้บริการในร้านนี้เนี่ยมุมไหนที่เขาชอบนั่งเป็นพิเศษบ้างครับพี่กรีน
จริงๆแล้วอะค่ะ เป็นมุมที่หันหน้าออก เข้ามาถึงก็จะนั่งมุมนี้ เพราะว่าได้เห็นน้ำตก
อ่า แต่จริงๆแล้วบอกว่าในร้านเนี่ยสวยทุกมุมนะ จะนั่งด้านหน้าร้านก็ได้ด้านข้างก็ได้หรือว่าด้านหลังตรงเนี้ยเพราะจริงซอกตรงเนี้ยระหว่างตัวอาคารกับห้องน้ำเนี่ยมันจะมีซอกเล็ก ๆ อยู่ซอกหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยก็โจ้เขาก็เลือกปลูกเป็นแก้วเจ้าจอม
ครับ
และมันก็สามารถอยู่ได้เพราะว่าด้านบนก็ทำเป็นเหมือนกับหลังคาที่มีแสงสามารถทะลุผ่านมาได้
ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็อยู่อย่างนี้ได้เลย
ได้เลยครับ
วันนี้เราก็ได้ไอเดียในการแต่งสวนไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นคาเฟ่เป็นที่สาธารณะ แต่ว่าผมเชื่อว่าไอเดียต่างๆที่เห็นเนี่ยมัน homey มากๆ จนเราสามารถไปปรับใช้ที่บ้านของเราเองได้เลย และคุณผู้ชมดูจบแล้วนะครับ ก็สามารถขับรถเล่นมาเที่ยวชลบุรีกันได้ แวะมาบ้านเติมสุขขนมปังกรอบได้เลยนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสวนสวยๆที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่กรีนเจ้าของร้าน รวมถึงนะครับโจจากคนสวน Landscape Design ด้วยนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รับข่าวสารดีๆ และอัปเดตกิจกรรมพิเศษจากบ้านและสวนได้ก่อนใคร เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอทีวี หรือแอดไลน์กับเราได้ที่แอดบ้านและสวน
คุณผู้ชมครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ให้กับรายการบ้านและสวนและรายการดีๆ จากทาง Amarin ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ กันด้วยนะครับ กิ้งกิ้ง